ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สิงคโปร์นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวันหลังจากที่เบลถึงแล้ว เพราะว่าเมื่อวานเบลถึงเบลก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร เพราะว่าเบลแบบว่าเหมือนเน้นช้อปปิ้งนะคะทุกคน คือจริงวันนี้เบลไม่มีแผนอะไรเลยเว้ย คือแบบว่ามาเพิ่งเอาดับหน้า วันนี้ว่าจะไปทะเลนะคะ แต่ตอนนี้เบลเพิ่งตื่น เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้าก่อน แล้วก็ค่อยไปซื้อชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเบลจะไปทะเลค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวมาก อันนี้ก็เป็นบัตรคิวนะคะ ทุกคนได้มาน่าจะเป็นชื่อร้านอันนี้นะ ถ้าใครมาก็ลอง search ดูนะคะ แล้วก็นี่สั่งชาเขียวนะคะแล้วเขาก็จะให้น้ำแข็งมาใช่ ทุกคนอยากจะบอกว่าตั้งแต่เบลมาสิงคโปร์นะคะ คนสิงคโปร์พรมฉุบเอ้ยพรมชุบ <laughs> ชมผมเบลเยอะมาก ก็คือแบบว่าที่นี่เขาน่าจะไม่ค่อยทำสีผมกันอะยังไม่เคยเจอใครทำสีผมเลย อาจจะเพราะว่าเขาไม่นิยมทำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคน วันนี้มากับรุ่นพี่นะคะ
น้องชายไหมเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพี่เขาตัวเล็กเฉยๆเลยเรียกว่าน้องชาย
น้องชายบี
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อสแน็คครับ
ทำ YouTube ป่ะคะ
ทำ YouTube เดี๋ยวจะกลับมาทำ
ฝากช่องเดี๋ยวฝากช่องให้นะคะ
ฝากช่องสวาก้าครับผม เกี่ยวกับแฟชั่นนะครับ
เป็นแฟชั่นดีไซน์นะคะ
ได้ SAWAKA
โอ้โห
เดี๋ยวคนสะกดไม่เป็น
ครบเลยครบเลยมา
ต้องครบ
ทุกคนคือพี่แนนนะคะ อยู่ที่นี่มาหลายวันมากๆแล้วนะคะ ด้วยความที่เรามาคนเดียวเราไม่มีเพื่อนนะคะ เราก็จะพึ่งวาสนาคุณคนที่อยู่ที่นี่นะคะเบลแบบนัดคนที่อยู่ที่นี่หลายคนมากนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วเราไปไหนอีกนะ
เราก็จะไปเที่ยวทะเลขึ้นกระเช้า
ขึ้นกระเช้าคือเบลเป็นคนบ้าเว้ยชอบขึ้นชิงช้าสวรรค์แบบเห็นชิงช้าสวรรค์แล้วอยากขึ้น แล้วก็จะไปซื้อชุดว่ายน้ำด้วยวันนี้ เพราะว่าไหนๆเราจะไปทะเลเราจะใส่ชุดนี้ไม่ได้ เราต้องมาแซ่บถึงสิงคโปร์นะคะทุกคน เดี๋ยวรอกินข้าว แต่ข้าวที่นี่เขาแปลกมากเลย มันไม่เหมือนที่ไทยอ่ะ มันเป็นบะหมี่แปลกๆ
คืออารมณ์ไอตัวบะหมี่ที่เนี่ย มันเหมือนมาม่าเกาหลีอ่ะ เออรสชาติเหมือนมาม่าเกาหลีเลยแต่มันเป็นบะหมี่แห้งๆเลยแล้วก็มีแบบ พริกเผาเหรอ
อ๋อ
เออพริกเผาปลาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็มากินแต่พอพี่กินแล้วอะพี่รู้สึกว่าอร่อยอร่อยสุดที่เป็นแบบบะหมี่อ่ะอร่อยสุดในสิงคโปร์แล้ว
โอเค ถ้าพี่เขาบอกอร่อยก็อร่อย
อร่อย
ได้ เดี๋ยวรอมานะคะทุกคน อันนี้คือมื้อแรกของวันนี้นะคะ หิวมาก ทั้งหมดนี้ราคา 7.5 เหรียญนะคะ ก็ไม่รู้แพงไหม ไม่แพงเท่าไหร่ ก็ประมาณ 140 บาท โอ้ ของพี่แนทเหมือนกันเล้ย
โอ
มีหอยด้วย
โอ
อัน้นี้อร่อยปะเคยกินปะ
ไม่เคยก็เนี่ยเลยสั่งมาลอง
โอเค
แต่หมูอร่อยมากเลย
จริงเหรอ มันมีความแบบมันๆนะทุกคน แล้วก็เผ็ดๆอ่ะ อันนี้คือหมูทอดปะหมูทอดอ่ะ ทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลจะไปดูน้ำหอม เพราะว่าเมื่อวานไปดูน้ำหอมแล้ว น้ำหอมที่นั่นไม่มี วันนี้ก็เลยจะไปดูน้ำหอมที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยไปดูชุดว่ายน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทะเลนะคะ ไป beach เราจะไปที่Tanjongbeachนะคะทุกคน ทุกคนเรามาซื้อน้ำหอมที่นี่ ในที่สุดเราก็เดินมา10กว่านาทีกว่าจะถึงนะคะ ทุกคนวันนี้เบลจะบอกว่าเบลจะไปซื้อน้ำหอมที่เป็นกลิ่นยูสุเพราะว่าเบลชอบกินยูสุมาก เรา
Bebell มันจะเป็นส้มสมใจละ
จะเป็นส้มทั้งตัวเลยใครดมเราอุ้ยเธอหอมเหมือนยูสุเลย
ไม่ทำไมกลิ่นเธอเหมือนส้มจัง
พี่แน็ก
<laughs>
เนี่ยทุกคนพี่แน็กเป็นคนแบบนี้นะทุกคนรู้จักกันมากี่ปีแล้วนะ
หลายปีละ
4-5 ปีได้ปะ
ได้
ประมาณ4 ปีนะทุกคน 4-5 ปีประมาณนั้น
4-5 ปีครับ
ทุกคนชุดเบลแบบว่าเด่นมากในสิงคโปร์นะคะ คือคนที่นี่เขาแต่งตัวแบบว่าโคตรจะแบบ casual ปะ
เออ casual หน่อย
แต่งแบบ casual แบบไม่ค่อยแฟชั่นมากนะคะ คือเบลก็คือเด่นมากตอนนี้ เดี๋ยวต้องเข้าห้างก่อน
เราต้องสแกนด้วยนะ
สแกนที่นี่เข้าต้องสแกนแบบที่ไม่ใช่แบบเช็คอิน
เหมือน feel หมอพร้อมอ่ะแต่เขาแบบ เขาค่อนข้างแบบ
เขาค่อนข้างซีเรียสอ่ะมันจะต้องสแกนแป๊บนึงนะ
เคร่ง
คือทุกคนที่นี่เขาเคร่งมากเว้ย เกี่ยวกับแบบ การเข้าสถานที่ต่างๆวิที่นี่ก็เฟี้ยวนะพี่ พอปะ
ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงว่าห้างอันเนี้ย เดี๋ยวเบลขอตามล่าหาน้ำหอมก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อชุดว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคน ทุกคนเราได้น้ำหอมแล้วนะคะ น้ำหอมยูสุที่เรารักที่เราตามหามานานแสนนาน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อชุดว่ายน้ำที่จะไปทะเลนะคะ
เฮ้ยเร็ว
ฮะ เฮ้ย พี่จะซื้อปะ พี่แน็กบอกให้ซื้อคาวินคายนะคะ
พี่อยากได้
อยากได้ชุดว่ายน้ำเหรอ อ๋อ <laughs> โอเคพอเลย ทุกคนแต่ว่าเบลว่ามันไม่ค่อยเข้ากับกางเกงเบลเท่าไหร่ป่ะ ทุกคนคะเบลก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะนี่ ก็ได้ชุดมาเป็นชุด Calvin Klein นะคะ กางเกง underwear กับบรา แล้วก็ได้น้ำหอม แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นกระเช้านะคะ ที่ Sentosa นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป beach ช่วงเย็นๆ ไม่งั้นมันจะร้อนเกินไปนะคะทุกคน ก็เดี๋ยว ไปยังไงเอ่ยแป๊บนึง ไปไงพี่แน็ก
แป๊บนึงเรียกรถอยู่
เป็นครั้งแรกทุกคนที่เบลมาต่างประเทศที่เบลไม่ขึ้นรถไฟฟ้าเพราะพี่แน็กบอกเสียเวลา แต่ทุกคนเบลเพิ่งสังเกตตอนที่เขาบอกเสียเวลาว่า จริงๆแล้วนั่งรถแท็กซี่มันใกล้กว่าการนั่งรถไฟ แต่ว่าแม่งก็แพงกว่ามากๆนะทุกคน ก็คือถ้าใคร ขยันเดินก็แนะนำให้นั่งรถไฟฟ้านะ เพราะว่ามันถูกกว่า มันเป็นแบบเหมาวันจ่ายทุกคนแบบ one day pass อะไรอย่างเงี้ย มันก็ประมาณ25ประมาณ200กว่าบาท แต่ว่าถ้านั่งแท็กซี่ก็คือแบบ300-400อะทุกคน เออ เดี๋ยวเรียก Grab แล้วก็ของเต็มไปหมดเลยทุกคนดูดิ ฮ่า ไปขึ้นจากกระเช้าไม่ใช่ชิงช้าใช่ปะ
กระเช้ากระเช้า
อ๋อกระเช้าโอเคเราไปขึ้นกระเช้านะคะ อ้าวเราคิดว่าชิงช้าตลอดเลยสรุปเราขึ้นกระเช้าเหรอ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวไว้วันอื่นเราไปเองก็ได้ ตอนนี้เราก็ถึงที่นั่งกระเช้าแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คือมันจะผ่านใช่ปะ ทุกคนดูดิที่เกาหลีห้อยกุญแจใช่ปะแต่ที่นี่คือแบบห้อยกระดิ่งอะทุกคน ห้อยเบลอะห้อยเบลไว้ดูดิ แล้วเบลก็จะตัวเองห้อยไว้เพราะว่าเบลคือเบลนะคะ แป๊กปะโอเคตอนนี้ให้พี่แน็กหาทางที่เราจะขึ้นกระเช้าอยู่นะคะทำตัวโคตรแบบ useless อะคือเบลแบบว่าคือไม่ได้ช่วยอะไรเลย ทุกคนเข้ากระเช้ามาแล้วเฮ้ยมันไม่ปิดเหรอ อ๋อ
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
ทำไมปิดหาปะ
พี่แน็กโอ้โห
Welcome aboard the
เชี่ยสูงมากทุกค น
We are now en route above sea level, traveling at an average speed of 3 meters per second.
เดี๋ยวถ่ายวิวให้ ดูดีกว่า
The trip to Sentosa.
ทุกคนนี่ไงคือ Universal
ที่เราจะมา
ที่เราไม่ได้มา เพราะเราไม่มีเพื่อนมานะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีปลาด้วยทุกคนดูดูด้วยนั้นดิมันมีปลาด้วยทุกคนเห็นมันว่ายปะตรงนั้น นี่อันนี้คือป่านั่นคือสวนน้ำ เฮ้ยเฮ้ยมันมีให้ดำน้ำด้วยที่เนี่ย เบลไปดูในเน็ตมานั่นไงที่ดำน้ำ
ใช่เหรอ
Adventure activities
เห็นปะ
อ่า
zip line and
อุ้ยมันไม่มีคนเล่นเลยอ่ะ
นี่บอกแล้วมันปิดเปล่าน้ำนิ่งเชียว
เออปิดดิ
One attraction
พี่ว่ามันเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์แน่เลย
ทุกคนจะบอกว่านั่งกระเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปTanjongbeach Club นะคะ มันจะเป็นเหมือนคาเฟ่นิดนึงห้องน้ำเหรอ
กินน้ำปะล่ะ
อ๋อกินน้ำเออหิวน้ำมากทุกคน เดี๋ยวจะไปเจอพี่ผู้หญิงอีกคนนึงที่นั่นนะคะ
ก็ทำเหมือนกล่องนมนะ
น้ำเปล่าที่นี่เหมือนนมป่ะทุกคน เขาเป็นแบบว่าเนี่ยรีไซเคิลอะเห็นป่ะ เออ เป็นแบบรีไซเคิลอะ เหมือนนมมากนะ จริงๆแล้ว น้ำที่นี่มีวันหมดอายุด้วย แต่ว่าพี่แน็ก
แล้วเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะมีแฟนคลับมาคอนมา
<laughs> บอกว่า
น้ำพี่ก็มีหมดอายุอ่ะ
โอเค เบลคือคนที่ไม่รู้นะคะว่าน้ำมันหมดอายุได้นะ
อืม วันนี้บีเบลเป็นบ้าหอบฟางครับให้ทุกคนดู นี่คือบีเบล in สิงคโปร์
ใช่ ไปไหนดี
ไปคาเฟ่ไงไอ้ไป beach ไง
เออใช่ไปไหนดีอะไรล่ะ ไป Tanjongbeach นะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ พี่เบลไม่เล่นน้ำหรอก เพราะพี่เบลไม่มีชุดว่ายน้ำ พี่เบลแค่ซื้อชุดมาถ่ายรูปอะทุกคน โอ้ อ๋อนี่ไงทางเข้า
เร็วเลย
ชุดน่ารักมาก โอ้ แต่ว่ามันออกไปถ่ายทะเลไม่ได้ใช่ไหม ถ่ายได้ค่ะ อ๋อ ถ่ายได้ สแกนเมนู คืออยู่นี่ถ้าแบตหมดก็คือแบบใช้ชีวิตไม่ได้นะคะ ทุกคนเข้าไหนไม่ได้เลย เพราะว่าต้องสแกนนะคะ ทุกคน อันนี้คือของเรานะคะ ไม่รู้คืออะไรแต่มีแตงกวาขึ้นช่ายปักมาด้วย ชิมสิ
อ๋อรู้แล้วมันคือน้ำมะเขือเทศแต่มันใส่เกลือโคตรเค็มเลย
ใช่เหรออันนี้คือน้ำมะเขือเทศเหรอ
เออพี่ว่าน้ำมะเขือเทศ
เบลว่าแล้ว
คนก่อนเผื่อดีขึ้น <laughs>
ไม่เว้ยคือเบลเกลียดน้ำมะเขือเทศไงเบลไม่รู้มันคือน้ำมะเขือเทศอะสั่งใหม่ได้ไหมอะโอ้ย
เอ้ยกลืนไปได้อยู่ได้อยู่
ไม่เอาอะเบลเกลียดมะเขือเทศอะ ทุกคนเราสั่งอันใหม่มาล้างคอแล้วนะคะ
อันนี้ดูแรีงน่าจะดูแรงกว่าเดิม
ดูด พี่แน็กอันนี้คือสมูทตี้ อร่อย มันขึ้นสวรรค์เลย เมื่อกี้เหมือนแบบลงไปที่ไหนมาไม่รู้ รสชาติเหมือนมะพร้าวเผาอ่ะ
เนี่ยมันมี คิด
ดูดิ
อยากกินเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์หรือ
ก็มีมะพร้าวเผานิดนึง
อะไรก็ได้ของทอด ของทอด
หอม ทุกคน
เส้นอยู่นี่นะ
ทรายที่นี่หุยเขาเด็กเขาสร้างไว้หรือเปล่าพี่แน็กไปเหยียบของเขาเนี่ยไหนไปดูทะเลที่ทะเลสิงคโปร์มันเป็นยังไง ทะเลสิงคโปร์ ว้าว ทุกคน เบลว่าเบลเมามะเขือเทศอะคือหน้าเบลแบบเมาร้อนแล้วก็แบบไอเนี่ย เมาได้ไงวะ เมามะเขือเทศอะ งงมาก
วันนี้นะฮะ มีคนเห่อน้ำหอมใหม่ก็เลย unbox ตรงนี้เลย
unbox เลยใช้เลย
มาเรามาดูน้ำหอมของเขากันครับ พูดด้วยยี่ห้ออะไรหรือเราต้องปิดโลโก้เขาไม่ได้จ่ายนะ
อัลฟาดีฟามาไม่จ่ายจ่ายเต็มค่ะจ่ายเต็มแล้วมาขอทับฟรีด้วย
เออต้องปิดแบบว่าเหมือน makeup ด้วยแบบ เออเอาฟ้านี่
เป็นส้มยู
ทำไมถึงเลือกกลิ่นนี้ครับ
ก็แบบเป็นยูสุ lover ไงชอบ
ไม่จริงอ่ะยูสุในตู้เย็นอ่ะเสียไม่รู้กี่ขวดละ
คือบางทีมันก็มีช่วงที่เราเห่อะกับช่วงที่เราไม่เห่อะไงเข้าใจปะแต่ว่าส่วนตัวถ้าสมมติว่าไปกินแบบพวก
อ๋อ
soft drink ที่มันเป็นแบบไอกาเลนโซดาก็คือจะเลือกเมนูยูสุถามได้ดิวันมาเนี่ยกินยูสุไปทุกที่แล้ว
อ่า อ่า อ่าแต่
แต่
ทำไม
ไม่ได้สักที่เลยแบบยูสุมันไม่ถึงของมันไม่
ที่นี่ใช่ไหม
เออของมันไม่ถึง เฮ้ยอย่าแย่งดิ
เฮ้ยฉีดให้มั่ง
30บาท
ฉีดให้หน่อย ฮะ เรามาดมกันดีกว่า อื้อ
อุ้ยพี่แน็กอย่าบูลลี่ยูสุได้ปะเดี๋ยวยูสุ
<laughs>
lover มาคอมเมนต์ด่า
อ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้พี่แน็กกับพี่หวิงหายไปไหนไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกัน ตอนนี้ไปอยู่คนเดียวนะคะทุกคนที่ทะเล คือกำลังจะไปเดินตามหา แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหม คือที่สิงคโปร์นะคะ เวลาที่เราอยู่แบบ outside แบบที่ไม่ใช่ในตึกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใส่แมสก็ได้นะ อันนี้ที่เบลได้ยินมานะ คือที่นี่ก็ตรงทะเลไม่มีใครใส่แมสเลย ทรายที่นี่นุ่มมากเลยทุกคน เอ้ย เห็นเธออยู่ริมหาดทรายเขาไปไหนกัน ปล่อยฉันนั่งเหงาอยู่กลางทะเล สิงคโปร์ หรือว่าอยู่ตรงนู้นวะ ใช่เสื้อขาวกับเสื้อดำตรงนู้นไหมไม่แน่ใจ ถ้าเบลเดินไปแล้วไม่ใช่มันไกลมากเว้ยทุกคน ไม่เป็นไรนั่งเหงาๆอยู่ริมทะเล ทะเลที่นี่มันแบบฟ้ามากเว้ยทุกคนดูดิ อยากเดินไปให้ดูนะ เดินไปให้ดูปะ เหมือนพัทยาอยู่นะว่าไป แต่ว่าที่เนี่ยสามารถวิ่งได้โดยไม่ต้องกลัวว่าเท้าจะเจ็บนะคะ เพราะว่าทรายมันแบบ ไม่มีขยะ ไม่มีหอย ก็คือแบบ สบายมากเลย อุ๊ย ก็คือแบบสบายมากนะคะ แต่ว่า ฉันจะต้องไปหาทุกคนจากไหน เดี๋ยวเรากลับไปที่โต๊ะก่อนละกัน เดี๋ยวมีคนมาขโมยของ ว้าว คือมันมาสักพักแล้วแหละทุกคน แต่เราหิวเราเลยไม่ได้ถ่ายนะคะ เราก็กินเลย จัดไป
เราลองจิ้มก่อนว่ามันใช่ซอสพริกเปล่าใช่
ใช่ดิ เฮ้ยสีมันผมเลยอะ
ใช่ดูดิ
เดี๋ยวเราจะไปกินบักกุ๊ดเต๋ต่อใช่ปะ
ใช่
บักกุ๊ดเต๋ที่นี่อร่อยนะเบลว่า ทุกคนตอนนี้เรามาร้าน Songfah เพื่อที่จะมากินบักกุ๊ดเต๋นะคะ โอ้โห คนมองผมเต็ม คือมาเนี่ยคนชมว่าแบบว่า nice hair หลายคนมากแล้ว โอ้ คนเยอะเชียว เฮ้ยจะว่าไปเราก็หน้าตาคล้ายกันเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
บอกแล้วว่าเป็นน้องชายนะ <laughs> หยอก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 คือจริงๆเราเคยกินแล้วเว้ยบักกุเต๋อะตอนที่มา
ทรงฟาบักโกเตมันได้มิชลินนะ
ใช่ คือเบล
มันได้มิชลินมา5 ปีละ
เบลเคยกินเว้ยแบบเมื่อครั้งที่แล้วที่มาสิงคโปร์แต่ที่ไทยก็มีป่ะร้านเนี้ย
ใช่
เออ เดี๋ยวรอคิวนะ คือคิวยาวมากเลยทุกคน จริงเบอร์ไปนะคะ เดี๋ยว โดนจับ <laughs> เราต้องเลือกเมนูผ่านมือถือนะคะทุกคน คือที่นี่แบบว่ามันไฮเทคมากเลยอะทุกอย่างก็คือแบบผ่านออนไลน์ได้ ผ่านมือถือได้ แต่ถ้าใครที่แบบแบตมือถือหมดก็อย่างที่บอกนะคะซวยค่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอายูสุแล้วเข็ดอ่ะคือทุกคนรู้สึกว่าที่เนี่ยยูสุรสชาติจืดมาก
ยูสุไหม
มันไม่ค่อยมีความแบบ ไม่ค่อยมีความเป็นยูสุเท่าไหร่อ่ะ ก็เลยแบบ พอแล้วกับยูสุสองมื้อนะคะ พอแล้ว ไม่ได้นุ่มมากแต่ว่าโอเค
อู้ อันนี้หอมมาก
ขอทานก่อน ของพี่แรงน่ากินอ่ะทุกคน ขอชิม
ไม่ได้น่ากินอย่างเดียวอร่อยด้วยเออ
ขอจริงเหรอ อันนี้คือ หมูสามชั้นนะคะทุกคน หมูสามชั้นสไปซี่ อันนี้พูดจริงๆนะ
แพงนะ
หมูสามชั้นที่สิงคโปร์อร่อยมาก หลายร้านแล้ว อยากได้น้ำซุปอีกอ่ะ
ขอเลย
โอเค
โอเค
หุยเขารอเราถ่ายด้วยอ่ะ น่ารักจังเลย Thank you ทุกคนเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับโรงแรมด้วยการนั่งรถแต่ตอนแรกจะเดิน แต่พี่แน็กไม่อยากเดินอ่ะ พี่แน็กเป็นลิงขี้เกียจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่สองสาวเขาเดินได้ตัวเองเดินไม่ได้ ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงห้องพักแล้วนะคะ ก็จบวันหนึ่งของเบลแล้วนะคะ ก็ถ้า พรุ่งนี้ถ่ายไหวจะมาถ่าย vlog พรุ่งนี้เบลว่าจะเจอเพื่อนเหมือนกัน เป็นเพื่อนที่สิงคโปร์นะคะ ผู้หญิงคือพี่ลาเชลที่ออกคลิปกับเบลตอนคลิปอินโดนะคะ ไม่แน่ใจว่าคลิปยังอยู่ไหมเคยออกคลิปด้วยกันนานแล้วนะคะ คือเคยเจอตอนไปทำงานอินโดนีเซีย ก็เลยแบบนัดกินข้าวกันประมาณนั้นเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย